อะไรอีก
เขาอยู่แรงนี่เลย
ใครแรงหิ
โอ้ย ยากจังเลย
ใครแรงหิโลหิ
กล้า ไปเองก่อนไหมไอ้เหี้ย
<laughs> กูยังไม่ถึงโกเลย
จริงเว้ยที่ผ่านต่อของกล้า
เจ็ด
อุ้ย เอเคมังกรไม่เคยจะเทหรอก
ขำ ถ้าใส่
หมัดเคี้ยงควายกูไม่เอาเลยชิบหายหมัดเคี้ยงควายอะ
ไอ้พ่อ
บูย่าบูฮีก็ไม่เอาหรอกชิบหาย
กูยาก กูจะแบนมึงอีแก
ฉันจะต้องเป็นกระต่ายราชากระต่าย
ไม่ใช่
เป็นราชากระต่ายขึ้นราให้ได้เลย
คอมติดตีนกูอีแก
สวัสดีค่ะคุณจะเชียร์แมนยูหรือลิเวอร์พูลค่ะ
คุณจะเชียร์แมนยูหรือลิเวอร์พูลค่ะ
ไม่ให้มันซัดๆดิพูดไม่ซัด
ชัดๆชัดเลยที่ขาย คุณจะเชียร์แมนยูหรือลิเวอร์พูลคะ เชียร์ไม่ตอบอีกคลิปขาย มันไม่ตอบกู เดี๋ยวกูให้ลูกตีนอม
เหี้ยขำ
เมื่อ
เมื่อ
ไม่เตะคนนี้สวย
ไม่ต้องเตะแล้วเขาอยู่ในกลุ่มเลยไอ้เหี้ย
เตะออกไม่คุยด้วยเปิดไมค์ได้ไหมคะคนสวย คนสวยไม่เปิดคนสวยไม่เปิดกูให้คุณมาแล้วกัน